สวัสดีครับมาพบกับบอยอีกแล้วนะครับกับช่องบอยโปรโมชั่นนะครับผมวันนี้นะครับบอยพามาชมรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ลูกค้าหลายท่านนะครับเห็นแล้ว อาจจะชอบเลยนะครับกับชุดแต่ง Raptor เลยนะครับเป็นแบบน้องๆ Raptor เลยนะครับก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวก่อนไปชมคลิปกันนะครับบอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บอยด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันเลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Next Gen Ranger Wildtrak นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นขับ 4 เลยนะครับเป็นเครื่อง 2.0 Bi Turbo นะครับให้กำลังอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับผมวันนี้นะครับมีการตกแต่งนะครับเป็นแบบหน้า Raptor แบบยกแบบ Raptor มาเลยนะครับผมเหมือนแบบว่าเกือบ 100% นะครับมาเริ่มกันที่กระจังหน้าเลยนะครับกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor เลยนะครับเหมือนอย่างกระแกะเลยนะครับผมก็มากับฟอนต์นะครับ FORD นะครับขนาดใหญ่สีดำด้านแบบนี้เลยนะครับกล้องด้านหน้ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับเรา custom นะครับติดตั้ง อุปกรณ์เดิมนะครับสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม 100% นะครับผมแล้วก็ในส่วนของชุดไฟหน้าเขาติดตั้งในส่วนของตัวชุดครอบไฟหน้ามาให้นะครับเพิ่มความสวยงามให้เข้ากลมกลืนกับตัวกระจังนะครับแล้วมากับตัวนี้เลยนะครับไฟหน้า Matrix นะครับเป็นลูกแก้ว2ดวงนะครับด้านล่างกับด้านบนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็มีทั้งไฟอัจฉริยะต่างๆนะครับที่เป็นฟังก์ชันของเขานะครับกันชนด้านล่างนะครับ เหมือน Raptor แบบเกือบ 100% เลยนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเราทำการ built-in ติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เซ็นเซอร์กล่อง เรดาร์ต่างๆนะครับก็สามารถใช้งานได้ตามเดิมนะครับในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับเราก็เลียนแบบมาของเหมือนของ Raptor มาเกือบ 100% เลยนะครับผม ด้านข้างนะครับผมเราก็ติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วล้อมาให้นะครับเป็นสี ดำด้านแบบนี้เลยนะครับตัวล้อนะครับตัวนี้เราใส่ล้อขนาด 20 นิ้วมาให้เลยนะครับเป็นของเลนโซ่นะครับ-18 นะครับจับคู่กับยาง 33 ของโอตานินะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับเรายกนะครับให้ 1 นิ้วนะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับ detail ต่างๆนะครับที่เป็นของในรุ่น Wildtrak นะครับเขาก็จะตกแต่งมากับตัวชิ้นงานสีดำนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยสีเทากาไฟนะครับกระจกมองข้างเองก็จะเป็นขนาดใหญ่นะครับมีกล้องรอบคันมาให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับทุกรุ่นนะครับก็จะมีไฟส่องเท้ามาให้นะครับผม นะครับแล้วกระจกมองข้างของเขานะครับก็จะมีในส่วนของระบบ blind spot มาให้นะครับเตือนรถจุดอับนะครับสายตาของเรานะครับบางทีรถตีคู่มาเราก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็เบ้ามือจับนะครับเราติดให้ทั้งหมดนะครับ4บานเลยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมอักษร Ranger สีแดงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คิ้วกันศาสตร์แท้ศูนย์มาเลยนะครับแล้วก็ชุดแต่งของ Wildtrak เองก็จะมีราวหลังคา sport bar ด้านหลังมาให้นะครับติดตั้งจากโรงงานตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงรองรับน้ำหนักได้จริงนะครับไม่เหมือนในรุ่นของ XLT นะครับที่ไปเสริมในส่วนของตัวราวหลังคาเพิ่มเติมนะครับผมด้านท้ายเองนะครับเราก็ตกแต่งด้วยของสติกเกอร์นะครับที่เป็นแบบ Raptor มาให้เลยนะครับแล้วก็มีครอบฝาถังน้ำมันมาให้นะครับมีซุ้มล้ออะไรเรียบร้อยนะครับด้านข้างของรุ่น Wildtrak เองนะครับก็มีตัว บันไดเหยียบตรงล้อมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็สามารถขึ้นลงหยิบของได้ง่ายดายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเหยียบตรงล้อนะครับ มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับก็มาฟังก์ชันของตัวไฟท้ายนะครับ ก็เป็นไฟ LED นะครับแบบเต็มระบบเลยนะครับผม แล้วก็ตัวกระบะท้ายเองนะครับ เราใส่ตัวครอบกระบะท้ายมาให้นะครับ แล้วก็จะเว้นเว้าในส่วนของตัวโลโก้นะครับ กล้องด้านหลังก็ยังใช้งานได้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวอักษร Ranger นะครับ ตัวนี้เราเป็นอะคริลิกขนาดใหญ่นะครับ จะไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นแบบนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับทำให้เพิ่มมิติในส่วนของตัวรถด้านท้ายได้อย่างดีเลยนะครับ ในส่วนของตัวกันชนด้านท้ายนะครับ ก็เป็นกันชนเดิมจากโรงงานนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับ ที่ตกแต่งด้วยสีกาไฟนะครับ เป็นบันไดแบบ2 step แบบนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็กระบะท้ายของเขาก็เป็นแบบผ่อนแรงนะครับ มี C-clamp ต่างๆนะครับ มีกระบะ liner แบบเรียบนะครับ สามารถวางของแล้วก็ใช้พื้นที่ใช้สอยของตัวกระบะท้ายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ มีช่องไฟด้านหลังด้วยนะครับนะครับสำหรับลูกค้าสายแคมปิ้งต่างๆนะครับ สามารถใช้ไฟของตัวรถผ่านกระบะด้านหลังได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็อันนี้บอยพามาชมนะครับ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับที่เป็นแนวทางให้กับลูกค้านะครับ ที่อยากได้แบบทรงเหมือน Raptor เลยนะครับ ก็ งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานใหม่ล่าสุดที่เราจัดแต่งขึ้นมาให้กับลูกค้านะครับ ก็งานใกล้เคียงกับตัวจริงของ Raptor เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ต้องการทราบโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ก็ทัก inbox มาหาบอยได้เลยนะครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับ หรือมาเจอกับบอยได้ที่โชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับ เราการันตียอดขายถึง 6 ปีซ้อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับบอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บอยด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ